กรกตเกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าสามค่ายปักธงชัยนะครับวันนี้ก็พบกันอีกนะครับ ก็ จะสรุปสถานการณ์และก็จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆในแนวชายแดนนะครับ อย่าไว้ใจหลานพระยาละแวกนะครับ แม้ว่าจะมีการ เจรจาหยุดยิงแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับแต่ปรากฏว่า หกทุ่มเมื่อคืนนี้หยุดยิงตามที่ตกลงกันแต่ก็ยังมีการปะทะกันนะครับเขมรยังละเมิดก็ตกลงนะครับยังมีการยิงกัน จนถึงตีห้าครึ่งนะครับ แต่ว่านะครับ พื้นที่แนวชายแดนต่างๆตั้งแต่จังหวัดอุบลลงมานะครับเราก็สามารถยึดตามสัน เช่นเขตแดนได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบกนะครับ ที่ ช่องอานม้านะครับ เรื่อยมานะครับจนถึงเนี่ยแหละช่องสายตะกูนะครับแล้วก็ปราสาทตะเมือนทมปราสาทตะควายอะไรพวกนี้เรา ยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ เราก็อาศัยนะครับตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นเราก็ไม่ได้ล้ำเขานะครับเอาตามแนวชายแดนเรา ทั้งช่องบกช่องอานม้าภูผีเขาพระวิหารภูมะเขือช่องปลอดต่างช่องจอม ช่องกลางปราสาทตะควายปราสาทตะเมือนทมนะครับช่องสายตะกูช่องโอบกบ้านขวดไปจันช่องบาลาเนี่ยนะครับเรายังรักษาพื้นที่ตลอดแนวชายแดนนะครับ ก็ เขมรนะครับก็ยังตรึงกำลังอยู่ใกล้ๆเรานะครับเพราะว่าจากการเจรจาก็คือไม่มีการยิงกัน นะครับห้ามยิงห้ามห้ามเขมรเนี่ยยิงมาทำลายใน ฝั่งประเทศไทยในฝั่งประชาชนนะครับ ถ้าปะทะกันก็ให้ปะทะกันเฉพาะด้านทหารต่อทหารเท่านั้นนะครับก็แม่ทัพก็แข็งขันนะครับในคำพูด ซึ่งผมคิดว่านะครับถ้าหากว่าทาง เขมร ไม่ปฏิบัติการไม่ไม่ปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันนะครับถ้าเขามีการยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชน ในใส่แผ่นดินไทยในผืนแผ่นดินที่เป็นประชาชนคนไทยผมคิดว่า เราจะต้องถล่มอย่างแหลกลานอย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังไงก็อย่าไว้ใจนะครับอย่าไว้ใจเขมรเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยพระนเรศวรมาแล้วนะครับ ก็หลานพญาละแวกเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าทางแม่ทัพภาคที่สองจะมีข้อตกลงกับผบ.ภาคที่สี่หรือผบ.สูงสุดของทหารเขมรในพื้นที่แนวนี้นะครับ ก็ ว่าจะไม่ยิงกันว่าจะหยุดยิงนั่นแหละครับเป็นการเจรจาหยุดยิงนะครับแต่ให้ทั้งสองฝ่ายในวางกำลังตึงอยู่จุดใดจุดหนึ่งอยากมีการเคลื่อนกำลังพลนะครับ แต่ยังไงก็อย่าไว้ใจเขมรโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราก็มีบทเรียนมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมคิดว่านะครับเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับจากหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา ถ้าเราเผลอนะครับเขมรอาจจะลอบกัดก็ได้นะครับเขาเขาอาจจะลอบกัดพวกเราก็ได้นะครับทหารเราที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับเขาอาจจะ ใช้ sniper ส่องเราก็ได้นะครับ และก็ ตอนเราออกลาดตระเวนนะครับเราอาจจะถูกกองโจรเขมรซุ่มโจมตีก็ได้หรือว่า แน่นอนว่าทหารอยู่ในพื้นที่ ที่ยึดผิดชอบที่รับผิดชอบอยู่ทุกวันนี้นะครับที่รักษาดินแดนอยู่นะครับในแต่ละวันเราจะต้องมีการลาดตระเวนอย่างแน่นอนนะครับตามเส้นเขตแดนในฝั่งไทยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ให้ดีนะครับเรื่อง กับระเบิดทุ่นระเบิดนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยมันมีอยู่แล้วอย่าง คืนที่เราเข้าตีปราสาทตะควาย ที่ผ่านมานะครับคืนนั้นนะครับ ที่ทหารรอ สามสิบเอ็ดนะครับที่ต้องขาขวาขาดไปนะครับเพราะอะไรนะครับ ที่เสียขาไปก็เพราะว่าเขมรเนี่ย เขาใช้ระเบิดนะครับใช้ระเบิด มาดักนั่นเองแม้ว่าจะผิดสัญญาออตตาวา แต่เขมรมันไม่ไม่สนใจนะครับเขายังมีอยู่เพียบนะครับเพราะฉะนั้นในการออกลาดตระเวนก็อยากจะเตือนน้องๆทหารนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ที่รักษาพื้นที่อยู่ในแต่ละวันแน่นอนว่าเราจะต้องจัดชุดออกลาดตระเวน ดูแลพื้นที่เขตแดนไทยอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องกับระเบิดทุ่นระเบิดนะครับเขมรมันไว้ใจไม่ได้นะครับเขาอาจจะเล็ดลอดเข้ามาดักระเบิด เวลาไหนก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยู่ที่ฐานนะครับ เราอาจจะถูกปืนคอขนาดแปดสิบสองมิลลิเมตรแปดสิบสองมิลลิเมตรหรือว่าขนาดร้อยมิลลิเมตรของเขมรเนี่ยอาจจะยิงมาจากจุดไหนก็ไม่รู้นะครับความยิงได้ไกลหลายกิโลนะครับมันจะพุ่งเข้ามา โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเราอาจจะมีการสูญเสียจากลูกยาวแบบนี้ก็ได้นะครับอย่าไปไว้ใจเขมรโดยเด็ดขาดนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับก็นำมาบอก ให้กับน้องๆทหารที่รักษาพื้นที่อยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าเรายังมีการตรึงกำลังรักษาเขตเขตแดนอยู่นะครับแต่ก็ดีใจนะครับที่ทหารเราเนี่ย สามารถยึดพื้นที่ต่างๆได้ตลอดแนวเลยครับ เราไม่ได้ล้ำแดนเขานะครับเรายึดแผ่นดินของเรามาคืนนั่นเองนะครับเพียงภูมะเขืออย่างนี้นะครับที่เขมรเคยมายึดอยู่เคยมาทำสถานีเรดาร์สถานีอะไรอยู่นั้นนะครับ เราก็สามารถทำลายแล้วก็ยึดเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่บนที่สูงนะครับเขมรเนี่ยลงไปอยู่ที่ต่ำนะครับ เพราะว่าเขมรในอดีตนะครับพวกเราจะเรียกเขมรเนี่ยเรียกว่าเขมรต่ำนะครับเพราะว่าภูมิประเทศหรือว่าพื้นแผ่นดินน่ะมันต่างกันนะครับประเทศไทยเนี่ยจะมีเทือกเขาพนมดงรักกั้นเขตแดนนะครับพวกเขาอยู่ใต้เขาตีนเขาลงไปต่ำมากนะครับ เรียกว่ามองลงไปเนี่ยเป็นอ่า เป็นหมอกเลยนะครับ นั่นแหละคือเราจึงเรียกว่าเขมรต่ำเขาอยู่ต่ำกว่าเรามากนะครับแต่ทีนี้เขาบังอาจที่จะขึ้นมายึดผืนแผ่นดินไทยมาอยู่ในเสมอกับพวกเรานะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ทหารของเราสามารถ รบในครั้งนี้แม้ว่าเราจะสูญเสียทหารไปประมาณนะครับทหารไทยเราเสียชีวิตไปถึงสิบสองนาย นะครับบาดเจ็บก็พอสมควรนะครับร้อยกว่านาย แต่เราก็สามารถ เอาพื้นดินที่เขมรเคยยึดเอาไปก่อนนะครับเราก็สามารถจะมาคืนได้นะครับตั้งแต่ช่องบกนะครับ พื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอานม้านะครับพื้นที่ภูผี โดนจวนอะไรพวกนี้นะครับเราก็ได้มาหมดนะครับ ก็ดีใจนะครับ ปกตินะครับ รัฐมนตรีกลาโหมรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้นะครับพลเอกณัฐพล นาควานิชนะครับ วันนี้ผมได้ฟังท่านพูดก็เออมีความ อุ่นใจอยู่นะครับ ที่ท่านเป็นนักการเมืองแต่เลือดของทหารยังเข้มนะครับท่านยัง ที่อุ่นใจที่ดีใจตรงที่ท่านบอกว่าถ้าเขายิงมาเราก็ต้องยิงกลับอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าเปิดไฟเขียวให้ทหารในพื้นที่เต็มที่นั่นเองในฐานะที่เป็นรักษาการ รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ท่านต้องพูดแบบนี้ครับทหารมันต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่พูดอ่อยๆเหมือนยุคภูมิธรรมเป็น รัฐมนตรีกลาโหมนะครับเราต้องเด็ดขาดต้องเข้มแข็งแบบนี้นะครับ แล้วข้าศึกเขาก็จะได้ไม่กล้านะครับ จากการรบกับเขมรครั้งนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้ม เพราะว่าเราสามารถยึดพื้นที่นะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดพื้นที่ด้วยกันนะครับก็มีภูมะเขือมีช่องอานม้ามีตาเมือนทมตาควายนะครับ เขตแดน ช่องบก นะครับโดนตรวน สัตตโสมช่องจอมสายตะกูเขาพระวิหารและก็พลานยาวนะครับอันนี้เรายึดมาได้หมดเรียบร้อยและกำลังเราทุกวันนี้ก็ ยึดตึงอยู่ตรงนั้นเองนะครับเขมรก็ลงลงไปอยู่ใน ฝั่งล่างๆในประเทศกัมพูชานะครับเขาไม่ได้ขึ้นมานะครับแต่เขาก็ยังตึงอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเองนะครับ ก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ต้องไม่ประมาท ซึ่งมี ในการรบครั้งนี้นะครับก็จะมี ทุกคนจะรู้แต่ว่ามีทหารรบมีทหารหน่วยนั้นหน่วยนี้นะครับที่รบ แต่ว่าไม่มีใครกล่าวถึงตำรวจตระเวนชายแดนและว่าและก็ทหารพรานนะครับจริงๆแล้วนะครับนอกจากกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับที่รบในครั้งนี้แล้วนะครับก็ยังมีตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชดนะครับ แล้วก็มีทหารพรานนะครับ จากกรมสองสามจากกรม สองหกนะครับที่ อยู่ในแนวหน้านะครับสำหรับทหารพรานเนี่ย ก็ร่วมรบมาตลอดนะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชดนะครับได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลนะครับไม่ให้ใครมาย่ำยีผืนแผ่นดินไทยนะครับ เรียกว่า เขาพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้รุกรานนั่นเองนะครับไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวนั้นคือความ มุ่งมั่นของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างห้าวหาญอย่างกล้าหาญอย่างสง่างามนะครับส่วนทหารพรานหรือว่านักรบชุดดำของเรานะครับที่ไม่ค่อยมีข่าวนะครับแต่จริงๆแล้วก็ พวกเขาก็อยู่หน้าแนวนะครับหรือว่าอยู่แนวหน้านะครับเขาอยู่แนวหน้ามาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่าทหารพรานนี่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทยนะครับทำงานร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน ช่วยรบปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาตั้งแต่เริ่มปะทะกันแรกๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีข่าวออกมานะครับ ก็ผมก็เห็นข่าวในโลกสื่อในในสื่อโซเชียลก็เห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับก็ตอนที่ทหารพรานเราไปยึดรถถังของเขมรได้ สี่อ่าได้ห้าคันหรือหกคันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ปะทะกันแล้วเขมรก็ ทิ้งรถถังไว้ตรงสัตตโสมแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ เราก็ยึดได้นะครับก็เห็นลงภาพลงอะไรกันอยู่นะครับ ส่วนทหารพรานกรมทหารพรานที่สองหกนะครับก็อยู่ในแนวรบเช่นกันนะครับ ตลอดแนวตั้งแต่ช่องจอมไปถึงช่องสายตะกูนะครับ ก็ จากการสอบถามน้องๆทหารพรานนะครับจากถามพวกนายสิบพวกจ่าพวกนี้นะครับก็ติดต่อกันอยู่ก็ก็บอกว่า ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับสำหรับทหารพรานกรมสองหก แต่ทุกคนก็มีเรียกว่า ถูกแรงอัดจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกแรงอัดจากปืนใหญ่นะครับก็ มีความรู้สึกว่า ปลอดภัยแต่มันก็เวลาอยู่ในสนามรบเวลาปืนใหญ่ลงใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แน่นหน้าอกผมก็เคยโดนนะครับแน่นหน้าอก จากแรงอัดของระเบิดนั่นเองนะครับ ก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทหารเขมรเชื่อไม่ได้นะครับ ยังไงน้องๆทหารทุกหมู่เหล่านะครับ ทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทั้งทหารพรานที่อยู่ตามแนวชายแดน ต้องไม่ประมาทนะครับ ถึงจะมีการเจรจากันหยุดยิงยังไงก็ ช่างนะครับจะสังเกตได้ว่า ในคืนที่ผ่านมานะครับเจรจาหยุดยิงตอนหกทุ่มนะครับ เด็ดขาดไม่มีเงื่อนไขแต่ความจริงนะครับหลังหกทุ่มแล้วก็ยังมีการปะทะกันยาวมาเลยนะครับ นั่นคือเขมรนะครับเขมรที่ ไว้ใจไม่ได้นะครับ อย่าไปเชื่ออย่าไป สนใจอย่าไปมั่นใจในการเจรจากับเขมรนะครับสิ่งดีสิ่งที่เราจะทำได้คือ อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทเด็ดขาด ก็ แม้ว่าจะหยุดยิงนะครับแต่สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง ทหารในพื้นที่ก็ยังไม่บอกยังบอกให้ฝ่ายปกครองนี่อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งให้ผู้ที่ อพยพออกไปอยู่ในพื้นเรียกว่าพื้นที่อพยพ รัดพ้นรัศมี ของอันตรายจากอาวุธของเขมรก็อย่าอย่าเพิ่งกลับมาบ้านนะครับตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่นะครับกำลังเคลียร์กันอยู่ นะครับ มันอาจจะเกิด อุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดยิงกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ก็ดีใจตรงที่ว่าแม่ทัพภาคที่สองนี่แกยื่นคำขาดเด็ดขาดเลยนะครับ พูดกับผบ.ทหารที่ประชุมกันวันนี้นะครับ ผบ.ทหารเขมรนะครับบอกว่า ท่านแม่ทัพภาคที่สองก็บอกผบ.ทหารเขมรบอกว่าห้ามยิงนะครับถ้ามีการปะทะกันยังไงก็อย่าห้าม ห้ามยิงไปในแหล่งชุมชนนะครับถ้าจะยิงกันก็ต้องยิงเฉพาะทหารต่อทหาร นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเขมรเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม จะต้องถูกเราถล่มอย่างหนักนะครับ เอฟ สิบหก และพวกพิเพนจะต้องมาบอมอย่างแน่นอนนะครับ ว่าตอนนี้เขาวางกำลังอยู่ไหนอยู่ไหนเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ คิดว่าเขมรก็คงจะไม่กล้านะครับ ก็ถ้าคิดว่า อ่าอยากจะ ถ้าคิดว่าถ้าเขมรคิดว่า อยากจะลองนะครับ ถ้าเปิดมาอีกผมคิดว่าโดน เอฟ สิบหก กับกริพเพนเราไป เอาไข่ ไปหย่อนให้กินอย่างแน่นอนนะครับ ก็ดูนะครับ ที่ปราสาทตาควายเป็นไงบ้างนะครับ อ่าระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ถึงสองลูกนะที่ลงนะครับ ดูหน้าปกนะครับหน้าปกของผมเนี่ย เป็นเครื่องยิงรถเครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้จริงๆมีภาพเยอะมากนะครับ ที่โดนไฟไหม้ที่โดน เราทำลายนะครับ แล้วก็ หน่วยรบที่แข็งแกร่งที่ว่าดีที่สุดที่ฮุนเซนฮุนเซนก็ตั้งขึ้นมานะครับ บี เอส คิว อะไรของเขานะครับ ก็ส่งเข้ามาที่จะยึดปราสาทตะเมือนธมให้ได้ปราสาทตะควายให้ได้เมื่อคืนเนี่ย โดน เอฟ สิบหก เราทิ้งระเบิดเป็นไงบ้างครับละลายเลยนะครับ <coughs> สรุปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสถานการณ์แม้ว่าจะหยุดยิงแล้วแต่ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ นะครับทั้งสองฝ่ายยังวางกำลังตึงตลอดแนวนะครับ ไทยไม่ยิงก่อนอย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องระมัดระวังกองโจร เขมรแดงส่วนมากมันจะเป็นเขมรแดงนะครับ อาจจะมีการลักลอบเข้ามา รบแบบกองโจรนำมาแหย่เรามาซุ่มโจมตีมาตีเราหรือว่าใช้ sniper ยิงเรานะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็อย่าประมาทนะครับ ปืน sniper ทุกวันนี้นะครับยิงได้เป็นกิโลนะครับกิโลกว่าๆเนี่ยเขายิงได้นะครับ ของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับสำหรับหน่วยรบพิเศษของเรา sniper ของเราก็มีอยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็ ต้องไม่ประมาทนะครับ คิดว่าอีกไม่กี่วันนะครับ สถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขารอประชุม วันที่สี่นี้นะครับประชุมระดับสูง นะครับ ส่วน ข้อตกลงว่าหยุดยิงนั้นยังไงก็จะเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งไปมั่นใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเขมรมันไม่ทำอะไรนะครับ ต้องไม่ประมาททุกวันที่เราออกลาดตระเวนนะครับ ในพื้นที่รับผิดชอบของตัวเองเนี่ย กลัวมันเขมรมันจะขึ้นมาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องกับระเบิดทุ่นระเบิดให้ดีนะครับ ขอให้มัน เมื่อหยุดยิงแล้วก็อย่าให้ใครมีใครไปเดินไปเหยียบระเบิด นะครับหรือว่า ต้องรักษาชีวิตให้ดีนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะแอบยิง ปืน sniper ยิงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ทางที่ดีก็คืออย่าประมาทนั่นเองนะครับด้วยความห่วงใย จากนักรบรุ่นพี่นะครับก็ฝากถึงน้องๆทหารทุกหมู่เหล่านะครับที่อยู่ตามแนวชายแดน ส่วนทหารพรานนะครับก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับพวกนี้นะครับทหารพรานกรมสองหกเนี่ย เคารพกับเขมรมาตั้งแต่ปีห้าสี่และก็ตั้งปีห้าหนึ่งแล้วนะครับรู้นิสัยเขมรดีนะครับก็คงจะไม่ประกันประมาท นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในพรุ่งนี้ว่าจะ สถานการณ์จะเป็นยังไงเราค่อยมาเจอกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ